สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live อีกช่วงหนึ่งนะครับ ใครจับตาดูการหาเสียงเลือกตั้งที่สิงคโปร์น่าจะสนุกสนานพอสมควรครับ เพราะว่าเลือกตั้งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่ พรรค พี เอ พี People's Action Party ของสิงคโปร์นี่แพ้ไม่ได้ ยังไงยังไงก็ปกครองประเทศนี้มาพรรคเดียวตั้งแต่ได้เอกราชมา หนึ่งเก้าหกห้า ไม่เคยมีพรรคฝ่ายค้านไหนชนะได้ แต่ว่าพรรคฝ่ายค้าน Workers' Party คราวที่แล้วเลือกตั้งนี่สร้างความตกใจกับพรรค พี เอ พี พอสมควร เพราะว่าได้ที่นั่งถึง สิบ ที่นั่ง จากทั้งหมด เก้าสิบ กว่าที่นั่ง ถึงแม้ว่าพรรค พี เอ พี จะยังเป็นเสียงข้างมาก ส่วนใหญ่ พี เอ พี ภายใต้การนำของหลี่เสี่ยนหลงตอนนั้นก็ตกใจ บอกเฮ้ยพรรคฝ่ายค้านชนะเพิ่มขึ้น ถึงแม้จะเป็นหนึ่งหรือสองที่นั่งก็ตามเนี่ย ก็ เป็น สัญญาณเตือนภัยให้กับพรรครัฐบาลทีเดียว แต่เลือกตั้งครั้งนี้มันมีเรื่องใหม่ เพราะว่าคนนำทีมนั้นไม่ใช่หลี่เสี่ยนหลงอดีตนายกละ มาเป็นนายกคนใหม่คือลอเรนซ์ หว่อง ซึ่งต้องแสดงฝีมือว่าจะนำทีม พี เอ พี ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยเฉพาะยุบสภาเลือกตั้ง ครั้งนี้ภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจโลก อันเกี่ยวกับภาษีโดนัลด์ทรัมป์สิงคโปร์ก็ได้รับผลกระทบหนักพอสมควร คราวที่แล้วเรื่องโควิด รัฐบาลสิงคโปร์ก็ต้องพิสูจน์ว่าสามารถบริหารได้ คราวนี้วิกฤตระดับโลกก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ วันก่อน เมื่อวานซืนหาเสียงเลือกตั้งในสิงคโปร์ตอนนี้กำลังเดือดนะครับพรรคฝ่ายค้านก็มีจัดชุมนุมรัฐบาลก็จัดปราศัย ผมก็เห็นหลี่เสี่ยนหลงอดีตนายกไปสนับสนุนเต็มที่ตอนนี้ออกมาลุยช่วยหาเสียงเต็มที่ครับเพราะว่าทุกเสียงมีความสำคัญ ทุกที่นั่งทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ที่นั่ง เลือกตั้งครั้งนี้ ต้องไม่ให้พรรคฝ่ายค้านได้เกิน สิบ แต่ว่าจะสามารถเอาชนะได้ไหมหลี่เสี่ยนหลงนี่ต้องลุ้นและต้องมาช่วยปราศัย การหาเสียงที่เวทีหนึ่งก็เห็น นายกอดีตนายกหลี่เสี่ยนหลงไปยืน ฝั่งลอเรนซ์ หว่องหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรี ปราศัย ต่อหน้าคนกลุ่มหลายร้อยคนเหมือนกันตัวหัวหน้าพรรคเองลอเรนซ์ หว่องก็พูดกว่าชั่วโมงเลยนะครับ ตัวหลี เสี่ยนหลงเองไม่ได้พูด แต่ว่าการที่เขาไปนั่งเฉยๆเนี่ยในฐานะเป็นอดีตนายกอดีตหัวหน้าพรรควัยเจ็ดสิบสาม ก็ถือว่าส่งสัญญาณให้กับคนสิงคโปร์นะนี่นะ มาเต็มชุดเลยนะ ฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าพลาด ทุกคน มองว่าผมยังนั่งสนับสนุนท่านนายกลอเรนซ์วองอยู่ดี แต่ก็เดินเคาะประตูนะครับเดินพบปะกับประชาชนเพราะว่าเลือกตั้งวันเสาร์นี้แหละครับ วันนี้วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อีก สองสาม วันเท่านั้นเอง จะเห็นชัดเจนเลยว่า หลี เสี่ยนหลงทิ้งไม่ได้ และก็ภาพลักษณ์ของหลี เสี่ยนหลงก็ยังสำคัญอย่างยิ่งต่อพรรค พี เอ พี ซึ่งจะเน้นว่าการส่งไม้ต่อของหลี เสี่ยนหลงมาที่ลอเรนซ์วองนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง ประชาชนคนสิงคโปร์ต้องเลือกกลับมา ดีลอเรนซ์วองในการหาเสียงก็บอกอย่าเลือกฝ่ายค้าน เลือกฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้ ต้องเรื่องให้เสียงของรัฐบาล พรรค พี เอ พี มากขึ้นไปอีกถึงจะแก้วิกฤตเศรษฐกิจโลกได้ ตัวนายกลอเรนซ์วองเองปีนี้อายุห้าสิบสอง ก็ชัดเจนนะครับโปสเตอร์ทั่วสิงคโปร์ใครไปสิงคโปร์ช่วงนี้จะเห็นป้ายโปสเตอร์หาเสียงจะมีรูปชัดๆของหัวหน้าพรรคลอเรนซ์วอง เต็มที่ ซึ่งถือว่าเป็นภาระที่หนักมากในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สี่ของประเทศ ถ้าเราดูก็จะเห็นนักวิเคราะห์ก็จะมองว่าลอเรนซ์วองพยายามที่จะกระชับอำนาจในพรรคให้ได้แต่ว่าหลี เสี่ยนหลง ก็ยังมีบารมี บารมีสูงด้วย หลี เสี่ยนหลงพยายามที่จะให้ประชาชนคนสิงคโปร์เห็นว่ามีการต่อเนื่องนะผมอยู่ส่งไม้ต่อไม่ใช่อยู่ดีๆผมหายไปและคุณไม่รู้ว่า ผู้นำรุ่นใหม่เขาจะเอาไหวไหมผมก็กำลังช่วย ดันช่วยลุ้นเลือกตั้งครั้งนี้หลี เสี่ยนหลงต้องการให้แน่ใจ ว่า พรรค พี เอ พี ต้องได้ที่นั่งมากกว่าเดิม เมื่อวานนี้ หลี เสี่ยนหลงเนี่ย ไปเยือนเขตเลือกตั้งทางตะวันออกของสิงคโปร์ แล้วไปไหนครับไปเขตเลือกตั้งที่ฝ่ายค้านเนี่ย มีฐานเสียงที่ดีด้วย เขตเลือกตั้งฝ่ายค้านที่ว่านี่คือ L จุดนิด L จุดนิด หลี เสี่ยนหลงไปปรากฏตัวเพื่อจะไปดันผู้สมัครของพรรค พี เอ พี เอง เพราะต้องไม่ลืมนะว่าหลีเสี่ยนหลงยังอาศัยบารมีพ่อนะลีกวนยูผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ยุคใหม่ หลีเสี่ยนหลงเป็นนายก สิงคโปร์คนที่สาม ต่อจากโกจกตง หลังจากที่เดิมทีพ่อเนี่ยเตรียมที่จะปั้นลูกชายหลีเสี่ยนหลงเป็นนายกต่อแล้วล่ะแต่บังเอิญป่วยซะก่อน เป็นมะเร็งซึ่งก็ไปรักษาอยู่นานหลายปีซึ่งก็หายนะครับ หลังจากโกจกตงซึ่งเดิมที่คิดว่ามานั่งสักปีสองปีให้ลูกชายหัวเกี้ยวหัวแหวนมาต่อนี่อยู่โน่นเลยครับสิบสองปีทีเดียวแสดงว่าโกจกตงก็มีฝีไม้ลายมือของตัวเอง ถึงแม้จะไม่ใช่คนตระกูลลีแต่ก็ใกล้ชิดกับตระกูลลีมากลอเรนซ์วองยิ่งห่างไกลจากตระกูลลีเลยครับ แต่ว่ามันไม่มีแล้วนี่ตระกูลลีนี่พี่กับน้องเขาก็ทะเลาะกัน และหลีเสี่ยนหลงก็ไม่สามารถที่จะปั้นลูกชายตัวเอง เออแต่ว่าพี่น้องคือพี่ชายเขาก็ทะเลาะกันเอง น้องสาวก็ทะเลาะกันเองฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ต้องหาคนนอกที่เป็นมืออาชีพลอเรนซ์วองก็เข้ามาแทน นอกจากจะไปเยี่ยมเขตเลือกตั้งฝ่าย ที่ฝ่ายค้านแข็งแกร่งอยู่เนี่ย หลีเสี่ยนหลงก็ยัง ไปที่ ชุมนุมหาเสียงเมื่อค่ำวันอาทิตย์ แล้วก็ปราศัย บอกว่าผู้สนับสนุน คราวนี้เนี่ยต้องขอเทคะแนนให้มันเต็มที่เลยนะ หลีเสี่ยนหลงพูดตอนหนึ่งในคำปราศัย รัฐบาลที่ดี มันก็คือมาจากประชาชนที่ดี คำปราศัยคืนเมื่อวันอาทิตย์ประมาณสามสิบนาที แต่ก็เตือนนะเตือนประชาชน ว่าอย่าเสี่ยงเลยอย่าไปลงให้พรรคฝ่ายค้านเลยพรรค Workers' Party เลย เพราะว่าเราเนี่ย ต้องการที่จะระดมสรรพกำลังตั้งทีมที่เข้มแข็งเพื่อจะแก้ปัญหาภาษีโดนัลด์ทรัมป์ เพื่อจะแก้ปัญหาระดับโลกแล้วก็จะแก้ปัญหาอื่นๆที่จะมา หลีเสี่ยนหลงบอกว่าการจะมีทีม ที่เข้มแข็งเนี่ย พวกคุณต้องหย่อนบัตรให้พวกเขาใช่ไหม อ่าเหมือนกัน ต่อมาคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีลี ก็ไปพูดอีก แสดงว่าทุกวันเนี่ยหลีเสี่ยนหลงต้องปราศัย เพื่อให้ประชาชนคนสิงคโปร์เห็นว่า นี่นะผมยังอยู่นะและต้องช่วยชาติกันละคราวนี้ พอวันต่อมา นอกจากหลีเสี่ยนหลงและหว่องนายก โรเวนส์หว่องเอง ก็ขึ้นปราศัย บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีเดิมพันสูง แล้วก็ไม่มีใครรับรองได้นะว่าพรรค พี เอ พี จะชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ ดังนั้นผมขอเพื่อนร่วมชาติชาวสิงคโปร์ ขอบอกเลยว่า ถ้าคุณหย่อนบัตรให้พรรคฝ่ายค้าน คุณก็ไม่สามารถที่จะช่วยชาติได้ ไม่ใช่เสียงทางเลือก ถ้าคุณโหวตให้ฝ่ายค้านก็เท่ากับคุณทำให้พรรค พี เอ พี รัฐบาลอ่อนแอลง เพราะทีม พี เอ พี เท่านั้นแหละที่จะทำงานให้พวกท่าน ถ้าคุณโหวตให้ฝ่ายค้านมันจะทำให้ผมอ่อนแอ และทีมผมอ่อนแอ และมันเป็นช่วงจังหวะที่ผมเพิ่งจะมารับตำแหน่งนายก ฉะนั้นขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือ เต็มๆโหวตให้กับ พี เอ พี ครับ เพื่อช่วยผมช่วยให้รัฐบาลทำงานรับใช้ประชาชนในภาวะที่มีปัญหามากมาย แน่นอนก็มีนักวิเคราะห์ว่า ลอเรนซ์ หว่องก็โอเคนะ ใหม่ก็จริงแต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาก ฉะนั้นก็ลองดูฝีมือ แต่ผมก็เห็นว่าหลีเสียนหลงนั้นก็ยังไม่ค่อย ไว้วางใจเท่าไหร่ แล้วลองฟังดูว่าหลีเสียนหลงอดีตนายกต้องไปช่วยหาเสียงใช้วิธีการอย่างไร
All the other parties straight away within days says, I also agree, I also agree, I also agree. Day before yesterday, where were you? Let me say something about the dangers of mixing race and religion in politics, which has been in the news recently. The government came out very strongly on this. It's a very sensitive matter. This is the middle of a very hot election campaign, but the matter came up. We had to raise it. We could not wait. Because foreigners have no business to interfere in Singapore politics, and whether foreigner or Singaporean, race and religion have to be kept separate from politics. And in this case, what was the subject about? It's still circulating online, and you can see it, and it's still causing trouble. M Ps and candidates are being attacked because they're not championing the causes of their own racial or religious group stridently enough. People are saying, that chap is not fierce enough. I will be fiercer. Vote for me. I will champion this. And there's a foreign political party which is asking Singaporeans to vote for this or that Malay or Muslim candidate on the basis of how staunch a Muslim he or she might be. What business is it of theirs? And even if it is their business, is that the right way to do it?
อ่าหลีเสียนหลงนี่มาแล้วก็รู้สึกว่าลอเรนซ์
So Singapore
หว่องเองก็มา ห้าม เพราะว่ามีพรรคการเมืองในมาเลเซียพรรคมุสลิมเนี่ยขึ้นโซเชียลมีเดีย ว่าผู้สมัครในพรรค รัฐบาล บางคนเนี่ย เป็นมุสลิม ฉะนั้นพวกคุณต้องโหวตให้มุสลิม และเขาเป็นชาวมาเลเลือดเชื้อสายมาเลคุณต้องโหวตให้ชาวมาเล ทั้งลอเรนซ์ หว่องทั้งหลีเซียนหลงออกมา ต่อต้านมากสั่งปิด ข้อความบนโซเชียลมีเดียเพราะบอกว่าเข้ามาก้าวก่ายการเมืองภายใน ไม่ใช่ธุรกิจธุรกรรมธุรการธุระอะไรของต่างชาติ แล้วก็บอกห้าม เรื่องศาสนาเชื้อชาติสองเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก ในสิงคโปร์ ไม่ต้องการให้การเมืองไปโยงกับเรื่องศาสนา หรือเรื่องเชื้อชาติ เพราะว่ามันเป็นประเด็นในมาเลเซียสิงคโปร์ที่เคยมี ความวุ่นวาย กลางถนนมาแล้ว เลือกตั้งครั้งนี้ปรากฏว่าก็มี พรรคการเมืองในมาเลเซียนี่แหละที่ชักชวนให้ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสิงคโปร์นั้นโหวต ว่าคนนี้เป็นมุสลิมคนนี้เป็นมาเลคนนี้ ควรจะต้องได้รับเลือกเพราะว่าเขาเป็น นับถือศาสนานั้นศาสนานี้ ลอเรนซ์ หว่องกับหลีเสี่ยนหลงออกมาโจมตีหนักนี่ครับนี่เป็นตอนหนึ่งของคำปราศัยของหลีเสี่ยนหลงที่ย้ำเรื่องนี้ครับ ลองฟังต่อ
Singaporeans have to understand that this is happening, realize the dangers, and stand up and reject it forcefully and affirm we are one people regardless of race, language, or religion.
เราเป็นประชาชน ร่วมกันไม่ว่าเราจะมีศาสนาเชื้อชาติอะไรเราไม่แบ่งแยก
Now, this has been going on for some time, but now after the P A P government stood up and put its position out clearly and acted to block the foreign sites, all the other parties straight away within days says, I also agree, I also agree, I also agree. Day before yesterday, where were you?
บอกว่าก็ด่าพรรคอื่นนะ
You didn't notice?
พรรคอื่นบอกว่าตอน นี้คุณมาบอกเห็นด้วยเห็นด้วยกับ
You didn't know?
พี เอ พี เรื่องนี้ละก่อนหน้านี้สองสามวันก่อนคุณอยู่ที่ไหนล่ะคุณไม่ส่งเสียงอะไรเลย <laughs> ก็อาจจะมีทั้งการสู้กันในพรรคฝ่ายค้านกับ พี เอ พี ในสิงคโปร์ และพอมี ข้อความในโซเชียลมีเดียจากเพื่อนบ้าน เรื่องศาสนาเรื่องเชื้อชาตินี่ก็เดือดร้อน
Or buat bodoh? So, when you go into elections, vote for the party which stands for multiracialism. Vote for the candidates
ฉะนั้นจงเลือกให้เลือกพรรคที่
which uphold multiracialism.
เลือกพรรคที่สามารถทำงานให้กับทุกศาสนาทุกเชื้อชาติอย่าแบ่งแยก
Really and truly and from the bottom of your heart.
มาจากใจของคุณก้นบึ้งหัวใจคุณจริงๆอย่าไปฟัง การยุแย่การสร้างความแตกแยกอันนั้นก็เป็นหนึ่งใน วิธีการ ของหลีเสี่ยนหลงแล้วก็เวลาเขาไปเยี่ยมก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับหลีเสี่ยนหลงไปเยี่ยมประชาชน ในเขตเลือกตั้งโดยเฉพาะถ้าเป็นเขตเลือกตั้งฝั่งตรงกันข้าม
I come to Tampines, and they said, because uh, it's hot.
เนี่ยก็ ต้องการไปเจาะฐานเสียงว่า
I said, well, everybody says their place is hot.
งั้นเถอะลองดู
But I, I came here because uh, a few days ago, or last week, the issue of um, race and religion getting mixed up with politics came up. And um, online, you know, and there have been uh, um, very extreme posts which have been propounding such a view and propounding that people should vote for candidates which will most champion their religious interests, and particularly the Malay M Ps. Please, Malay candidates, please assess them to see who is the most uh, zealous in advancing this Malay or Muslim interest and vote them and judge them on that basis. Uh, but that is not how politics is conducted in Singapore. Malay candidates will naturally have an affinity and an interest in the
หลีเสี่ยนหลงก็ย้ำอีกนะครับ มา ที่เขตเลือกตั้งนี้ก็เพื่อจะ บอกว่าไอ้คนที่มายุแย่
well-being of
จากต่างชาติคงหมายถึงเพื่อนบ้านมาเลเซียที่บอกว่าให้เลือกตามแนวศาสนาและเชื้อชาติอย่าไปเชื่อ เพราะนั่นจะเป็นการจงใจสร้างความแตก ร้าวฉานในสังคมสิงคโปร์ ฉะนั้นจะเห็นว่าหลีเสี่ยนหลงคราวนี้ถึงแม้อายุเจ็ดสิบสามแล้วก็เดินลุยหาเสียงเพราะเดิมพันสูงมาก เพราะลอเรนซ์ หว่องนั้นตั้งโดยหลีเสี่ยนหลงหลีเสี่ยนหลงเป็นคนเลือกมา เป็น ทายาททางการเมือง พลาดไม่ได้ เลือกตั้ง การยุบสภาก็ต้องการพิสูจน์ว่าพรรค พี เอ พี ยังสามารถบริหารประเทศได้ แต่ที่ พี เอ พี เป็นห่วงนั้นไม่ใช่ชนะเลือกตั้ง เพราะว่า พรรคฝ่ายค้าน Workers' Party นั้นส่งคนลงไม่ครบหรอกครับ เก้าสิบเจ็ด ที่นั่งเนี่ยฝ่ายค้านส่งเพียง ยี่สิบหก ที่นั่งโดยประมาณในประมาณ เจ็ดแปด เขตเลือกตั้งเท่านั้นเอง ดังนั้นยังไงยังไงก็ไม่มีทางจะได้เสียงมากกว่า เพียงแต่ว่าหลี่เสียนหลง ลอเรนซ์ หว่องไม่ต้องการให้ฝ่ายค้านได้ที่นั่งมากเกินกว่าคราวที่แล้ว คือสิบที่นั่ง และ ฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขอให้ขยับขึ้นเถอะ เพิ่มมาหนึ่งที่นั่งก็เป็นข่าวใหญ่แล้วครับสำหรับการเมืองของสิงคโปร์
The Malay community,
การที่หลีเสี่ยนหลงปรากฏตัวชัดเจน
but they also look after all com- their residents regardless of race, language and religion.
ต้องถือว่าเป็นการแสดง
And the political parties are not organized as racial and religious parties, unlike other countries.
หนึ่งความ มุ่งมั่น ที่จะ ต้องให้พรรค พี เอ พี คราวนี้
Malaysia is organized on racial and religious lines.
ชนะ เกินกว่าคราวที่แล้ว
Singapore is not.
สองอาจจะ
And I think it was very important for me
ให้แน่ใจ ว่าลอเรนซ์ ว องนั้น
to come and show support for Mister Masagos
ไม่ถูกทิ้งโดดเดี่ยวเดียวดาย
and explain that uh, he looks after Malay, the Malay community.
ฉะนั้น
Of course, he's also Minister for Muslim Affairs,
<coughs> ถึงแม้ว่าพรรค พี เอพีจะปกครองประเทศสิงคโปร์มาโดยไม่มีพรรคอื่นมาแทรกแซงหรือมายึดตำแหน่งได้
but at the same time, he's representing, representing
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า ปีที่สิงคโปร์ได้เอกราช แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านนั้นสามารถสร้างโมเมนตัมหรือมีแรงผลักขึ้นมาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาทำให้บางเขตเลือกตั้งกลายเป็นสนามรบแข่งระหว่าง พี เอ พี กับพรรค Workers' Party เขตหนึ่งที่เขาจับตาดูคือพุงโก เขตเลือกตั้งพุงโก ซึ่งการคิมยอง การคิมยองคนนี้บทบาทสำคัญนะครับ รองจากนายกลอเรนซ์วองก็คือการคิมยอง รองนายกและรัฐมนตรีการค้าและอุตสาหกรรม สู้ในเขตเลือกตั้งนี้แหละพุงโก สู้กันกับพรรคของฝ่ายค้าน Workers' Party คือฮาพิสิงห์ ฮาพิสิงห์นี่เป็นที่ปรึกษาอาวุโส ซึ่งถือว่าเป็นแคนดิเดตที่ส่งเลือกตั้งของพรรคฝ่ายค้านที่มีบารมีสูงพอสมควร แต่ว่าตัวรองนายกการคิมยองนี่ก็โดดเด่นมาก วันก่อนแกไปรับสายจากรัฐมนตรีพาณิชย์ของอเมริกา ฮาวเวิร์ด ลุตนิก พูดเรื่องภาษีทรัมป์นี่แหละ แล้วเสร็จแล้วแกบอกแกต้องพักหาเสียงเพื่อจะไปพูดจากับรัฐมนตรีพาณิชย์ของทรัมป์แล้วก็รายงานว่าโอ้เราคุยกันดีกำลังจะลงรายละเอียดกันว่าเราจะทำอย่างไรระหว่างสิงคโปร์กับอเมริกา ดังนั้นก็ก็มองว่าเออมีสิทธิ์หลีเสียนลงไปช่วยหาเสียง แล้วบอกว่าการคิมยองนี่นะเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนโยบายภาษีทรัมป์เลยนะ และเขาจะเป็นคนแก้ปัญหา เกี่ยวกับความยุ่งยากวุ่นวายอันเกิดจากภาษีทรัมป์ รองนายกการคิมยองนี่นะ สำคัญมากเป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นคนที่เราเชื่อได้ ถ้ามีเรื่องท้าทายอะไร การจิมอองจะพับแขนเสื้อและลงมือลุยทำสำเร็จแน่นอน ทั้งหลีเสียนหลงก็ไปช่วยพูดทั้งนายกลอเรนซ์หว่องก็ไปพูดเพราะว่าถึงขั้นเป็นรองนายกและเป็นแกนสำคัญในการแก้ปัญหา โดนัลด์ทรัมป์นี่ แพ้เลือกตั้งไม่ได้นะ ฉะนั้นต้องดูให้ดี ฉะนั้นทั้งหลีเสียนหลงแล้วก็ลอเรนซ์หว่องออกมา หาเสียงกันอย่างคึกคักเนี่ย มันตีความได้สองอย่างอย่างหนึ่งคือ คราวนี้ต้องชนะมากกว่าคราวที่แล้ว ต้องไม่ให้ฝ่ายค้านมีสิทธิ์แทรกเข้ามา หรือสองไม่มั่นใจหลีเสียนหลงไม่มั่นใจว่าลอเรนซ์วองจะเอาอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นต้องมาเสริมและมาให้คนสิงคโปร์เห็นว่าข้าพเจ้ายังอยู่นะยังช่วยเหลือ เต็มที่ แต่ทั้งสองคนพยายามจะเน้นเรื่องรัฐบาลต้องมีธรรมาภิบาลต้องมีเสถียรภาพ ที่สำคัญคือต้องมีความต่อเนื่อง แต่ขณะเดียวกันถ้าพูดถึงความสำเร็จในอดีตมากเกินไป ก็อาจจะมีปัญหาว่าคนรุ่นใหม่ของสิงคโปร์เนี่ย Gen Y ทั้งหลายแหละ Gen X ก็แน่นอนละเขารู้จักแต่ Gen Y Gen Z เนี่ยจะรู้จักแค่ไหนนั้นเป็นความกังวล ของหลีเสียนหลงและโรเวนส์วองพอสมควร เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาอยู่ในโซเชียลมีเดีย และก็เขาก็อ่านทุกอย่างเรื่องวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเคร่งครัดมากเรื่องเสียงวิจารณ์ บางทีก็ฟ้องร้องบางทีก็หาทาง ที่จะเซ็นเซอร์ได้เนี่ยแต่ว่าก็เซ็นเซอร์ได้ไม่หมดหรอกครับ ฉะนั้นคน Gen Y Gen Z เนี่ย ก็รู้สึกว่า เข้าถึงข้อมูลที่คนรุ่นเก่าไม่เข้าไม่ถึง ฉะนั้นอยู่ที่ว่าคนรุ่นใหม่เชื่อไหมว่าหลีเสียนหลง กับลอเรนซ์วอง จะนำพาประเทศไปสู่อนาคตที่พวกเขาเห็นแสงสว่างได้ มีคนเปรียบเทียบอย่างนี้ บอกว่าหลีเสียนหลงอดีตนายกคล้ายๆกับมาคอยคุ้มเกาะคุ้มครอง ปกป้อง จากการที่พรรคฝ่ายค้านพยายามจะแอบยิง sniper ซ่อน ลุกแอบพยายามโจมตีลอเรนซ์วองซึ่งอาจจะหน้าใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยกับศึกสงครามการหาเสียง และที่สำคัญคือ การส่งผ่านครั้งนี้มันต้องราบรื่นนะ หลี เสี่ยนหลงต้องให้แน่ใจนะว่าผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ที่นั่งเนี่ย มันต้องได้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ขึ้นนะฝ่ายค้านจะมี เกินกว่า เจ็ดแปด ที่นั่งไม่ได้เป็นอันขาดนะนี่ ฉะนั้นน่าสนใจว่าการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้การปรากฏตัวของหลี เสี่ยนหลงนั้นมีความหมายอย่างไรบ้าง สำคัญที่สุดสำหรับ เราฐานะเพื่อนบ้าน ก็คือ ทำยังไง ถึงจะเห็นการเลือกตั้งใน สิงคโปร์นั้นเป็นตัวอย่าง ว่าถ้ารัฐบาลบอกว่าให้ประชาชนตัดสิน ก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แต่ในจังหวะนี้คนไทยจำนวนมากก็มองว่าถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ มันอาจจะมีช่องว่างมากเกินไป หลายเดือนกว่าจะมีหาของ สิงคโปร์นี่เขาให้หาเสียงไม่เกิน สองสาม อาทิตย์เท่านั้นเองของเราเหรอครับโอ้ยปกตินี่หลายเดือนเลยนะครับกว่าจะเลือกเสร็จตั้งรัฐบาลได้เสร็จโน่นเข้าไปสิ้นปี โอ้ถึงตอนนั้นวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจปัญหาภาษีโดนัลด์ทรัมป์จะไปถึงไหนแล้วไม่รู้ ก็เป็นอีกหนึ่ง กรณี ที่นำไปสู่สิ่งที่เรามองไม่เห็น ว่าเปรียบเทียบการเมืองของสิงคโปร์กับการเมืองของไทย มันไปกันคนละด้าน ความเหนียวแน่นของพรรครัฐบาล พี เอ พี กับเพื่อไทยก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าอ้า พี เอ พี ก็พ่อส่งต่อลูกไงเพื่อไทยก็พ่อส่งต่อลูก <laughs> แต่ว่า ลูกในที่นี้ลูกของการเมืองสิงคโปร์กับลูกของการเมืองไทยนี่ฝีไม้ลายมือประสบการณ์ความ สามารถในการบริหารประเทศมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ต้องเรียกว่าคนละเรื่องคนละราวแต่ถ้ามองกว้างๆลอยๆก็บอกอ๋อนี่ไงพ่อส่งต่อลูกอ้าวดูกัมพูชาสิ กัมพูชาฮุนเซนก็ส่งต่อฮุนมาเน็ตนั่นก็พ่อถึงลูกไม่ใช่เหรอ ทำไมเราต้องมาวิจารณ์ของเราเองบอกมันไม่ได้ปัญหาเรื่องพ่อของลูกมันเป็นปัญหาเรื่องของ คุณภาพของลูกแต่ละคน ฉะนั้นหลี่เสียนหลง เรียนหนังสือที่ไหนจบที่ไหนทำงานอะไรกว่าจะเป็นนายกได้ คุณมาเน็ตเรียนหนังสือที่ไหนจบที่ไหน และก็ต้องพิสูจน์กับ การทำงานมาหลายปียังไง ก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ แต่ของไทยเรา คุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้ก็ถูกตั้งคำถามว่าอืม เรียนหนังสือสนใจตอนเรียนหนังสือแค่ไหน มีความคิดความอ่านเกี่ยวกับเศรษฐกิจ การบ้านการเมืองความเข้าใจนานาชาติแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาษานะครับฮุนมาเน็ต เขาภาษาอังกฤษคล่องแคล่วพอสมควร เรียน โน่น West Point ฉะนั้นผ่าน การถูกฝึกอบรมหนักถึงแม้จะเป็นลูกฮุนเซนแต่เชื่อว่าเวลาไปเรียนสถาบันทหารของ อเมริกาเนี่ยไม่ง่าย เขาต้องให้คุณผ่านขั้นตอนทดสอบหนักเรื่องภาษาเรื่องการต้องอ่านหนังสือต้องการหาความรู้ หลี เสี่ยนหลงไม่ต้องพูดถึงครับ นอกจากเป็นทหารแล้วก็ยังไป เรียนในระดับมหาวิทยาลัย ของ อังกฤษ ไปอเมริกาด้วย มีโอกาสถูกทดสอบมากมายหลายด้าน แล้วยิ่งถ้าเรามองลีกวนยูเลี้ยงลูกเนี่ย มันก็คนละแบบ กับที่ทักษิณชินวัตรเลี้ยงลูกอุ๊งอิ๊งนะครับ คนที่พ่อเนี่ยที่จะเอาลูกมาเป็นนายกเนี่ยต้อง เคร่งครัดจริงจัง พลาดไม่ได้ ฝึกให้ได้รอบด้าน ไม่ให้เขาดูถูกเหยียดหยามวงตระกูลด้วย นี่เห็นไหมครับว่ามัน มี คำถามมีประเด็นหนักหนาสาหัสเพียงใด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเพราะว่า การเมืองสิงคโปร์จะเลือกตั้งวันเสาร์นี้แล้ว เราก็จะเห็นผล ไม่ใช่ว่าฝ่ายค้านจะชนะ อยู่ที่ว่ารัฐบาล พี เอ พี จะยังครองเสียงข้างมากได้เต็มที่แค่ไหน วัดกันตรงคะแนนที่ได้เปอร์เซ็นต์คราวที่แล้วได้ดูเหมือนจะหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คะแนนเสียงนะครับของพรรค พี เอ พี คราวนี้เขาดูตัวเลขพวกนี้ อย่าง ใกล้ชิดและมันพิสูจน์ว่าในยามวิกฤตอย่าง กรณีปัญหาภาษีทรัมป์มากระทบอย่างสิงคโปร์แล้วยุบสภาเลือกตั้งท่ามกลางวิกฤตระดับโลกนี้เนี่ย ประชาชนคนสิงคโปร์เขาคิดยังไง เขาจะไว้ใจรัฐบาลเต็มที่เทคะแนนไปเลย หรือเขาจะบอกเอ้ยได้อย่างนั้นเราให้โอกาสฝ่ายค้านเข้าไปตรวจสอบรัฐบาลเข้มข้นขึ้นไหม อยู่ที่ว่าคะแนนเปอร์เซ็นต์ของ พี เอ พี กับ Workers' Party ดับเบิลยู พี สิงคโปร์ใครจะได้ที่นั่งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันแน่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับเราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ